นะครับเวลาผมตกปลาแล้วตีทุ่นลอยทุ่นมักจะถูกปลาดึงเข้าฝั่งหรือว่าลมมักจะพัดหนีไปจากจุดที่ตีไปผมจะทำอย่างไรสวัสดีครับวันนี้ผมน้าเล็กช่อง เอเดนฟิชชิ่งผูกเบ็ดตกปลานะครับจะพาน้าๆทุกท่านและนักตกปลามือใหม่ทุกท่านนะครับมา ตีทุ่นลอยแบบปักสมอนะครับไม่ให้ทุ่นนั้นหนีจากจุดที่เราตีไปนะครับไม่ว่าจะตีที่ตามเขื่อนหรือว่าตามคลองตามหนองตามบึงนะครับตีไปตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ด้วยวิธีการนี้นะครับและวิธีการนี้นะครับจะใช้ตะกั่วได้สามรูปแบบดังนี้ วิธีการประกอบทุ่นแบบปักสมอนะครับเดี๋ยววันนี้ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปตีดูด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่ามันปักสมอแล้วว่ามันอยู่ยังไงนะครับผม โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไป ตกทุ่นแบบปักสมอกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมารู้จักตะกั่วที่จะ ใช้ ในการทำทุ่นปักสมอครับตะกั่วไซส์นี้นะครับเป็นตะกั่วไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ที่ผมอยากแนะนำให้ใช้ก็คือประมาณสักห้าสิบกรัมขึ้นไปนะครับลูกนี้ไม่ถึงห้าสิบกรัมนะครับผม ตะกั่วลูกนี้ก็คือตะกั่วโอ่งนะครับตะกั่วโอ่งมันก็จะเป็นรู อ่ากว้างๆแบบนี้นะครับเป็นรูใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตะกั่วมีหูนะครับตะกั่วมีหู นะครับอ่าตะกั่วคล้ายๆลูกดิ่งนะครับตะกั่วนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้กับงานทะเลนะครับตะกั่วนี้หูมันจะกว้างๆแบบนี้นะครับผม สำหรับตะกั่วที่มีหูนี้นะครับมันก็จะมีขายอยู่อ่าเป็นบางร้านนะครับ แต่ผมเคยทำคลิปไว้เมื่อสามปีก่อนแล้วนะครับอ่าวิธีทำนะครับเราก็สามารถทำเองได้นะครับอันนี้นะครับคลิปที่ผมทำนะครับเดี๋ยวผมจะ ปักลิงก์ไว้ในข้อความนะครับใต้คลิปนี้นะครับก็คือเข้าไปดู พอเราดูคลิปนี้นะครับเราดูจบนะครับเราก็แตะตรงข้อความนะครับก็จะเห็นลิงก์การทำตะกั่วแบบนี้นะครับ และตะกั่วอีกแบบที่ใช้ได้นะครับก็จะเป็นตะกั่วหัวจรวดแบบนี้นะครับแต่ต้องเป็นลูกใหญ่นะครับประมาณห้าสิบกรัมขึ้นไปเหมือนกันนะครับเพราะรูมันจะใหญ่นะครับถ้าลูกเล็กรูมันจะเล็กตามนะครับผม โอเคครับ วิธีการประกอบนะครับเราก็จะ ดึงสายเรามานะครับจาก ปลายคันของเรานะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะใส่ stopper ของเราก่อนเลยนะครับ สำหรับวิธีการของผมนะครับผมจะไม่ใส่ลูกปัดนะครับเพื่อว่าสายของเรานั้นจะวิ่งได้คล่องนะครับแต่ถ้านาๆท่านใดอยากใส่อยากจะกัน ตะกั่วหัวท้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะครับแต่สำหรับผมผมจะไม่ใส่นะครับผมอยากให้ตะกั่วมันโล่งๆแบบนี้นะครับเนี่ยครับอ่ารู ตะกั่วมีหูนะครับมันก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับเวลาเราตีลงไปอ่ะเราสามารถที่จะวางลาย stopper ได้เลยนะครับเพราะมันสามารถที่จะมุดลอดไปลอดมาแบบนี้ได้เลยนะครับผมอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตะกั่วโอ่งนะครับตะกั่วโอ่งนี้ก็จะเป็นตะกั่วที่มีรูใหญ่อยู่แล้วนะครับลูกนี้แค่ยี่สิบกรัมนะครับแต่ถ้า ใช้จริงๆนะครับผมก็อยากให้ใช้ห้าสิบกรัมหกสิบกรัมขึ้นไปนะครับมันถึงจะปักแน่นนะครับตะกั่วโอ่งนี้ก็รูใหญ่ดีนะครับ วิธีการนะครับเมื่อเราใส่ stopper ของเราเข้าไปแล้วนะครับเราก็ใส่ตะกั่วของเราเข้าไปแล้วก็ใส่ทุ่นของเราเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเราสามารถตีลงไปหรือว่าวางลาย stopper ได้เลยนะครับว่าเราจะเอาระดับไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเราใส่ตะกร้อใช่ไหมครับเราก็ ผูกตะกร้อของเราเข้าไปนะครับ การผูกอ่าตะกร้อหรือว่าผูกลูกหมุนเนี่ยผมก็ทำคลิปไว้เยอะนะครับผมคิดว่าทุกคนนั้นสามารถผูกเป็นอยู่แล้วนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับผม อ่านาๆลองดูนะครับสมมุติว่าเราตีลงไปใช่ไหมครับตีลงไปแล้วก็ ตะกั่วเราก็จะนอนตรงพื้นนะครับ อ่าส่วน stop stopper ของเราเนี่ยมันก็จะวิ่งมาอยู่ที่ตรงทุ่นนะครับตามที่ลายเราวางไว้นะครับว่าเราจะวางไว้ยาวไว้ ขนาดไหนนะครับแต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันหน้าจอมันแคบพื้นที่มันแคบนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ตรงนี้ลงไปถึงพื้นดินนะครับแล้วก็ส่วน ทุ่นของเรามันก็จะวิ่งมาชนกับ stopper นะครับวิ่งมาชนกับ stopper มันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ อยากให้น้าๆทุกท่านดูคลิปให้จบนะครับผมจะลองให้ดูทุกตัวเลยนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับ นี่ครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับลงไปนอนพื้นเป็นตะกั่ว ก็ขึ้นไปเป็น stopper เป็นทุ่นของเรานะครับแล้วก็เป็นตะกร้อของเรานะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับ โอเคเรามาดูลูกต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลูกนี้นะครับตะกั่วลูกนี้ก็จะเป็นตะกั่วลูกดิ่งนะครับหรือว่าตะกั่วมีหูนะครับที่ผมได้ทำคลิปไว้แล้วหรือว่าถ้าน้าๆมีร้านที่เขาขายอยู่แล้วก็หาซื้อได้ตามสะดวกเลยนะครับก็จะเหมือนกันนะครับมันก็จะสามารถวิ่งมุดรูแบบนี้ได้นะครับ เราก็วางลาย stopper ของเราไว้ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับเราก็ใช้ตะกั่วหัวจรวดตะกั่วหัวจรวดนี้ถ้าลูกเล็กต่ำกว่าห้าสิบกรัมหกสิบกรัมนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะรูมันจะเล็กนะครับ อ่าลูกนี้หกสิบกรัมนะครับผมก็ยังต้องมาคว้านรูตรงปลายนี้นะครับ รูนี้มันจะสามารถที่จะ กว้างพอที่จะ ให้ stopper ของเราเนี่ยวิ่งผ่านไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองลูกนี้ให้ดูนะครับผมลูกนี้เป็นลูกที่ ค่อนข้างที่เราจะหากันง่ายนะครับแต่ว่าการใช้นั้นก็จะยากกว่าเพราะว่ารูมันจะเล็กกว่า ทุกลูกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตีลูกปลากันนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันด้วยนะครับและไปดูวิธีตกกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่อ่า คลิปนี้นั้นอาจจะเสียงแบบ แปลกๆนะครับเหมือนคนเป็นหวัดจริงๆแล้วเป็นโควิดมานะครับแล้วก็หายไปสองสัปดาห์แล้วนะครับแต่ว่า เสียงมันก็ยังมีเหมือนมีเสลดมีอะไรอยู่นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับหากเสียง อาจจะไม่นุ่มนวลถูกใจนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป ลองอชุดนี้กันเลยดีกว่าครับที่หมายตกปลา
เดี๋ยวผมจะตีไปตรงนู้นนะครับ โอเคครับเมื่อเราได้ลูกปลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะตีนะครับ พอเรา เรากระตุกกระตุกกระตุกแบบนี้ทุ่นเรามันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะปักสมออยู่นะครับโดยที่ว่ามันจะไม่ย้ายไปไหนนะครับ นู่นครับผมตีไปใกล้ๆฝั่งนู้นนะครับ นี่ฮะมันก็จะนอนอยู่นะครับแล้วก็เวลา ลูกปลาวิ่งมันก็จะวิ่งวิ่งเจิกเจิกเจิกไปนะครับ หลักการก็คือมันจะ สายของเรานี้นะครับมันจะลงไปที่พื้นก่อนและเป็นตะกั่ว ใช่ไหมครับตะกั่วที่เราคว้านให้รูมันวิ่งง่ายให้เอ็นเราวิ่งง่ายนะครับ แล้วมันก็จะเจอขึ้นข้างบน นะครับพอเจอขึ้นข้างบนปุ๊บก็จะเป็นทุ่นนะครับ พอเป็นทุ่นปุ๊บก็จะเป็นลูกปลาเราผมวางไว้เม็ดหนึ่งนะครับมันก็จะวิ่ง ถ้ามันวิ่งไปทางไหนก็จะวิ่งวิ่งวิ่งอย่างนี้นะครับ นะครับมันจะไม่หนีไปไหนนะครับ เพราะตะกั่วที่ใช้ตะกั่วหกสิบกรัมนะครับ ก็ค่อนข้างหนักนะครับ คือถ้าปลากินก็คือทุ่นจะมุดยาวแล้วก็เราก็เปิด เบรกไว้นะครับเนี่ย เปิดเบรกไว้นะครับ มันก็จะวิ่งยาวเลยนะครับหรือว่าถ้าทุ่นมุดยาวๆก็ถือว่าปลากินนะครับอันนี้เราลองดูนะครับว่า จะมีปลาช่อนปลาปลากายปลาอะไรมากินไหมนะครับ
ฟังดูดีจัง
ครับนานาผ่านไปสองชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีปลามาฮุบนะครับ ทุ่นก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ นี่ครับ มันก็ยังนอนอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนลูกปลาเราก็ วนไปวนมาอยู่แถวนั้นนะครับ ปลาก็ยังไม่มาฮุบนะครับผม นานาก็ลองไปทำกันดูนะครับวิธีการตกแบบปักสมอนะครับ